กรมศุลกากรจีนเปิดตัวเลขเองเลย ส่งออกไปอเมริกาเนี่ยติดลบ แต่ว่าในขณะที่ส่งออกมายุโรปกับอาเซียนเนี่ยทะลัก และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะยอดส่งออกไปอเมริกาลบ 21% แต่ทำไมจีนส่งออกเข้าไทยทะลักบวกตั้ง 28% แถมปรากฏว่าทะลักมากกว่าส่งออกเข้าอาเซียนในภาพรวมถึง 7% อีกต่างหากนะครับ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย Honda EN1 ยนตรกรรมพรีเมียม SUV พลังงานไฟฟ้า 100% ขุมพลังขับเคลื่อนแห่งอนาคตที่ลงตัวกับทุกการใช้ชีวิตยุคใหม่
กรมศุลกากรจีนเปิดตัวเลขเองเลย ส่งออกไปอเมริกาเนี่ยติดลบ แต่ว่าในขณะที่ส่งออกมายุโรปกับอาเซียนเนี่ยทะลัก และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะยอดส่งออกไปอเมริกาลบ 21% แต่ทำไมจีนส่งออกเข้าไทยทะลักบวกตั้ง 28% แถมปรากฏว่าทะลักมากกว่าส่งออกเข้าอาเซียนในภาพรวมถึง 7% อีกต่างหากนะครับท่านผู้ชมครับสำนักงานศุลกากรของประเทศจีนนะฮะได้รายงานตัวเลขของการนำเข้าส่งออกจริงๆก็รายงานกันทุกเดือนแหละแต่ว่าเดือนเมษาเป็นเดือนที่น่าจับตามองก็เพราะว่า ก่อนจะถึงวันที่ประกาศปลดแอกอิสรภาพ 2 เมษายนของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์พูดง่ายวันนั้นเป็นวันที่ขึ้นภาษีต่างตอบแทนหรือว่า reciprocal tariff ที่เป็นอัตราที่สูงสุดเป็นประวัติศาสตร์ของอเมริกาในรอบ 115 ปีเนี่ยก็เลยทำให้ทุกประเทศทั่วโลกเป็นไงฮะแห่กันสั่งของเข้าเพราะกลัวว่าพอพ้นเมษายนแล้วทีนี้เจอเก็บภาษีบานเบอะเลยเนี่ยนะฮะทีนี้ปรากฏว่าประเทศที่เป็นฐานการผลิตประเทศที่มีต้นทุนในการผลิตต่ำๆถูกๆเนี่ยก็จะเป็นเป้าหมายในการต้องส่งสินค้าเข้าไปในอเมริกา หรือไปประเทศอะไรก็แล้วแต่เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงการถูกเก็บภาษีจากรัฐบาลของอเมริกาดังนั้นตัวเลขในเดือนเมษายนปรากฏว่าจีนส่งออกสินค้ามาอาเซียนเนี่ยนะฮะ รู้ไหมครับเท่าไหร่ ขึ้น 20.8% คือการที่มาเยอะนี่เพราะอะไรฮะเพราะมันจะมีการ reroute แล้วก็ส่งเข้าอเมริกาบางส่วนเนี่ยนะครับเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันในปีที่แล้วทีนี้ปรากฏว่า ไอ้เจ้าตัวเลขของการส่งออกจีนมาอาเซียนที่เพิ่มสูงขึ้นในเดือนเมษายนถึง 20.8% เมื่อเทียบกับเมษายนในปีที่แล้ว และยังเพิ่มจากเดือนมีนาคมในปีนี้ด้วยเพราะว่ามีนาคมในปีนี้สั่งของจากจีนเข้ามาในอาเซียนเนี่ยเพิ่ม 11% พอเมษายนก็เพิ่มไปเป็น 20.8% นะครับและในรายงานตรงนี้ยังบอกด้วยซ้ำไปนะครับว่าจริงๆถ้าในอาเซียนเดี๋ยวจะมี4ประเทศที่ของจีนเนี่ยจะไหลส่งออกเข้ามาเนี่ยนะครับก็คือทั้งเวียดนามมาเลเซียแล้วก็ไทยแล้วก็อินโดนีเซียปรากฏว่าอย่างนี้ฮะคือเขาบอกว่าปกติเนี่ยตลาดในการสั่งสินค้าจีนเข้ามาในอาเซียนที่แบบว่าเป็นอันดับต้นๆของสินค้าจีนเลยนะฮะคือมาเลเซียกับเวียดนาม แต่ปรากฏว่าในเดือนเมษายนเนี่ย จีนส่งออกสินค้าเข้ามาที่ไทยเพิ่ม 28% ในขณะที่อะไรรู้ไหมฮะ ขณะนี้พอไปเปรียบเทียบเนี่ยนะฮะ กับภาพรวมในการส่งออกสินค้าของจีนเข้ามาในกลุ่มประเทศอาเซียนเดือนเดียวกันภาพรวมคือ 7% แต่พอดูแต่ละรายประเทศกลายเป็นทะลักมาไทยถึง 28% ขณะที่อินโดนีเซียเพิ่มแค่ 17% เท่านั้นเอง โอ้เกิดอะไรขึ้น นะฮะแล้วหลังจากนี้แล้วเนี่ยนะครับ การส่งออกสินค้าของจีนไปยุโรปเนี่ยก็เพิ่มก็ 8.3% คือเอาเป็นว่าเดือนเมษายนที่ผ่านไปเนี่ยมีอยู่ตลาดเดียวเนี่ยนะที่ติดลบก็คือประเทศสหรัฐอเมริกาลบ 21% นะฮะ นั่นเหตุผลก็คือเริ่มเจอกับเรื่องของการต่อต้านเรื่องของภาษีต่างๆที่เกิดขึ้นก็ทีนี้ก็กลัวนะฮะไม่กล้าส่งกันนะครับดังนั้นด้วยเหตุนี้เองเนี่ยนะครับก็เลยทำให้สินค้าของจีนทะลักเข้ามาในอาเซียนและโดยเฉพาะยิ่งเข้าทะลักเข้ามาในประเทศไทยซึ่งสูงทีเดียวนะครับ ทางด้านของประธานและหัวหน้านักเศรษฐศาสตร์ของสถาบันการเงินที่มีชื่อว่า Pinpoint Asset Management คนนี้เป็นคนจีนนะฮะชื่อว่าในเจียเว่ยจางเนี่ยนะครับเขาก็พูดถึงตัวเลขในการส่งออกของสินค้าจีนที่มาทางอาเซียนแล้วก็ รายประเทศในอาเซียนโดยเฉพาะในเดือนเมษายนเนี่ยนะฮะเนี่ยนักวิเคราะห์จีนยังบอกเลยเหตุผลก็คืออะไรรู้ไหมฮะ rerouting ก็คือการ ส่งออกอ้อมผ่านประเทศที่3แล้วเข้าไปที่ปลายทางคืออเมริกาซึ่งใช้ข้อได้เปรียบเรื่องของภาษีในแง่ของ country of origin นึกออกไหมฮะคือ พูดง่ายภาษาชาวบ้านสวมสิทธิ์ส่งออก เนี่ยนักวิเคราะห์ของจีนเขาวิเคราะห์นี้เองเลยนะฮะนี่เป็นนักเศรษฐศาสตร์และเป็นหัวหน้าเป็นเจ้าของของประธานบริษัท Pinpoint Asset Management นะจางเจียวเหวยพูดเลยนะฮะนี่คือเหตุผลนี้ที่ทำให้ภาพรวมของสินค้าจากจีนทะลักเข้าสู่อาเซียนและบางประเทศจะสูงอย่างมากอย่างเช่นประเทศไทยถึง 28% นะครับถามท่านผู้ชมนะฮะ ท่านผู้ชมคิดว่าสินค้าจีนจะทะลักเข้าไทยเนี่ยนะฮะ มากกว่านี้หรือเท่านี้ส่งนะครับท่านผู้ชมคิดว่าสินค้าจากประเทศจีนจะไหลทะลักเข้าประเทศไทยเนี่ยนะครับมากกว่าหรือน้อยกว่าจากนี้ไปส่งเลยนะครับถ้าใครคิดว่าทะลักมากกว่าพิมพ์มากกว่านะฮะถ้าใครคิดว่าทะลักน้อยกว่าพิมพ์น้อยกว่าแล้วส่งมาเลยนะครับอยากรู้ครับว่าท่านผู้ชมนั้นคิดอย่างไรนะฮะ ทีนี้พอมีการวิเคราะห์ออกมาอย่างนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ ก็เลยทุกคนมองต่อไปในอนาคตครับว่า ถ้าปัญหาการเจรจาเรื่องภาษีของทั้งสองประเทศเนี่ยตอนนี้ลงมาแล้วระดับหนึ่งเป็นแค่กรอบและก็ชั่วคราวแค่90 วันเนี่ยยังจะสามารถลดแรงกดดันจากเรื่องของภาษีโดยเฉพาะยิ่งการลดการส่งออกผ่านประเทศที่3ไปยังอเมริกาหรือเปล่าเรื่องนี้ยังไม่มีคำตอบนะฮะและยังไม่เห็นความชัดเจนว่าจะเกิดขึ้นได้หรือไม่เพราะเหตุผลเพราะว่าถึงท่านผู้ชมจะเห็นได้ยินข่าวว่าตกลงไอ้ภาษีต่างตอบแทนมันลงมาแล้วนะฮะแต่มันยังมีภาษีอื่นซ่อนอยู่ข้างในเยอะแยะที่ยังไม่ได้อยู่ในการคุยกันเลยว่าจะลดหรือไม่ลด ก็อย่างที่ผมบอกไปเช่นภาษีชิ้นส่วนภาษีรถยนต์ภาษีพลังงานภาษีพวกแร่หายากภาษีอะไรก็แล้วแต่ระหว่างอเมริกากับจีนยังไม่มีข้อตกลงกันนะครับอันนั้นคือเป็นเพียงแค่ภาษีต่างตอบแทนแบบตอบโต้แบบซึ่งกันและกันหรือว่าแบบเขาเรียกเฉพาะหน้าที่มีการเจรจาลดลงเท่านั้นเองครับดังนั้นถึงถามท่านผู้ชมนะครับว่าจากนี้ไปท่านผู้ชมคิดว่าสินค้าจีนที่จะทะลักเข้ามาประเทศไทยเนี่ยจะมีมากกว่าหรือว่าน้อยกว่า เมื่อเทียบกับปัจจุบัน ถ้าใครคิดว่ามากกว่าพิมพ์มากกว่านะฮะถ้าใครคิดว่าน้อยกว่าพิมพ์น้อยกว่านะครับดังนั้นทุกอย่างก็ฝากอยู่ที่เรื่องของการเจรจาลดอัตราภาษีของสินค้าแทบจะทุกชนิด ให้ได้น้อยที่สุดครับคือถ้ายังคงเส้นคงวายังเท่าเดิมอย่างนี้เนี่ยนะฮะก็ลองดูครับว่าประเทศที่อยู่ในอาเซียนทั้งหมดนั้นจะแก้ไขปัญหาเรื่องการสวมสิทธิ์ส่งออก จากประเทศที่ 3 ไปเข้าสู่อเมริกาได้หรือไม่ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นข้อตกลงของประเทศที่ 3 ทั้งหมดในแถบอาเซียนนะครับ เวลาที่จะคุยกับอเมริกาในขณะนี้ก็คือว่าจะแก้ปัญหาเรื่องการสวมสิทธิ์สินค้าในการที่ส่งทางอ้อม และไปยังอเมริกาซึ่งเป็นประเทศจุดหมายปลายทางสุดท้ายนะครับ